ขณะเดียวกันพูดถึงทองคำแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องบิตคอยน์กันบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่หลายคนเนี่ยนำมาใช้ในการถือครองช่วงที่เศรษฐกิจมีความเสี่ยงอยู่นะครับเดี๋ยวนี้เองก็อาจจะเริ่มมาเทน้ำหนักมาทางบิตคอยน์มากขึ้นแทนทองคำ
ค่ะ
forty-six thousand dollars
นะครับปรากฏว่าคุณเจอโรม พาวเวลนะครับประธาน
pop.
เฟดเนี่ยได้มีการออกมาแถลงการออกมาระบุถึงเรื่องของการลงทุนในบิตคอยน์นะครับว่ามีความเสี่ยง
J P Morgan on Tuesday predicted the price of Bitcoin will soar. The currency is in a powerful upswing,
เนื่องจากว่าเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ในการเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นสกุลเงิน
surging over the past six months to a record peak
ที่มีการ back up นะครับในเชิงได้รับการสนับสนุนเหมือนกับเงินดอลลาร์สหรัฐ
just shy of forty-five thousand dollars.
จึงมีความ
Investors look for an alternative to the U S dollar and see Bitcoin as a hedge against inflation.
ผันผวนอย่างมากเหมาะ สำหรับการเป็นการ สินทรัพย์นะฮะในเชิงของการเก็งกำไร มากกว่ากักเก็บมูลค่านะครับ
Now, J P Morgan says price could go much, much higher as
พอมีการประกาศอย่างนี้มาเนี่ย ราคาบิตคอยน์ก็ร่วงหลุด ห้าหมื่นเจ็ดพัน
currency.
ดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะฮะก็ถือว่า
Bank said Bitcoin could rival actual gold in its reserve
เป็นปัจจัยที่ออกมา กระทบในช่วงนี้แล้วก็ทำให้เรื่องของการลงทุนในช่วงหลังจาก
status.
นี้เองเนี่ยอาจจะมีคำถามออกมาท้าทายผู้ที่ลงทุนบิตคอยน์ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเรื่องของบิตคอย
Is likely to accelerate with a generational shift in investors.
น์เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะฮะเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างผันผวนกันสูงอยู่แล้ว
Bitcoin is with
เวลามีข่าวลบออกมานะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวดีออกมาเพื่อสร้างราคากันต่อนะฮะอย่างล่าสุดนี้เองเนี่ยบ๊อบบี้ลีนนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง
just unrisk U S. More than
บี ที ซี ซี
gold
ที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลนะครับก็บอกว่าบิตคอยน์กำลังอยู่ใน
hard stuff. But buyers
ภาวะตลาดกระทิงนะฮะมี
Morgan said
โอกาสที่ทะยานขึ้นแต่ระดับ
Bitcoin price
สามแสน ดอลลาร์
resulting in
หรือว่ากว่า เก้าล้านสามแสน
excess
บาทนะฮะ
investors.
หากพิจารณาจากรูปแบบการปรับตัวในอดีตที่ผ่านมาแต่ก็ มีคำเตือนเหมือนกันนะครับว่าบิตคอยน์จะเผชิญภาวะฟองสบู่แตกหลังจากแตะระดับสูงสุด
Bitcoin got north thousand a pop.
ซึ่งจะทำให้ บิตคอยน์เจอกับช่วงภาวะขาลงเป็นเวลาหลายปีแล้วก็บิตคอยน์อาจหายไปกว่าแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
J P Morgan will soar. The currency
จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นั่นเองนะครับแต่ว่าฟังหูไว้หูนะครับเรื่องของการ
upswing, surging over the past
ค่ะ
ลงทุนในบิตคอยน์อย่างที่บอกกันไปเป็นสินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไรแล้วก็มีความเสี่ยงสูงถ้าคิดจะลงทุนนะครับเผื่อสักเล็กน้อยนะครับแค่ประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็พอเออ
ค่ะ อา นะคะ